และฉากนี้พบและสัมผัสแล้ว กับอิเตียมหาภัยแชมป์พวงมาลัยจากจังหวัดอุทัยธานี ศิลปินผู้อาพับน่องครับ
โอ้โห
พบกับเขาแล้วขวัญฤทัย ใจเกินร้อย
ว้าว
นางโจ๊กก็เล่นได้
เออ
นางเอกแม่เขาก็เล่นได้
ดี
วันนี้จับฉลากได้เป็นนางโกงครับ
ออกหนังองค์ไอ้เนี่ย
เมื่อไหร่จะได้เป็นนางเอกลูกก็ไม่รู้
นี่แหละ พบแล้วครับกับอีหลอน
นั่งทุกข์ใจ ในสงจร ห่วงสิ่ง คำรนที่เรา พี่สู้เสียงหาเลี้ยงน้องสาวเพราะขาดพองเผาดังพลอย อาชีพพวกฉัน นั่นคือชื่อ ต้องหลบเงื้อมือ กฎหมาย ปล้นข้าไม่เรื่อง พวกเสือร้ายเพราะมีหัวใจ เกินร้อย มีอุดมการณ์ไม่นานเกินเราจะเจริญตามรอย จันแรมค่ะอยู่ในซ่อง ซ่องโจรเจ้าแม่จ๋าไม่ใช่ซ่องอย่างว่านะ ไปไม่ถึงอุ้ยตัวอะไรวะน่ะ ไอ้ตามตัวอะไรมองกูไม่รู้ มีพี่ชายสิงห์คำรน พี่ชายฉันจะจ้องแต่จะแก้แค้นแต่ทำยังไงได้ล่ะความแค้นเนี่ย
เป็นเวลาเดียวกันที่
10 ปี20 ปีก็ไม่สาย
พบแล้วครับกับอภิชาติดาวร้าย
ราม อีราม
อะไร อ้าวล้น เลาะทำไมเนี่ย
ร้องไห้
ร้องไห้
นี่
อ้าว
ร้องไห้อย่างนี้ยังเห็นเสียงเขาด้วยมีเสน่ห์ขนาดนั้นเชียวเหรอ
เดี๋ยวก่อนแล้วเป็นอะไรเนี่ยมาเนี่ยไม่หันหน้ามาคุยกันหันหลังคุยกันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
มึงอยากเห็นหน้ากูเหรอ
เอาก็อยากเห็นนะสิไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วเนี่ยว้าย
อีแหลม อะไร มึงเห็นผีหรือไงจะพากูตกใจไปด้วย
ชิบหายกูก็เป็นประจำเดือนทำไมไปอยู่บนหน้ามึงวะน่ะ
โอ้โห อีแหลมฟังมึงพูดนะเอา
ทำไมอ่ะก็ไปทำอะไรมาแล้วเนี่ยหน้าแหกมันเงี้ย
นี่ จะทำอะไรซะอีก ก็พี่ต้องการอยากจะแก้แค้น ที่พระองค์ท่านเทวฤทธิ์ นั้นฆ่าพ่อเรา
จำได้
วันนี้พี่รวบรวมสมัครพรรคพวกสมุนโจรที่มี ยกกองโจรมุ่งสู่เมือง หวังจะฆ่าองค์เทวฤทธิ์แต่ในที่สุดพี่ก็ต้องพ่ายแพ้กับเขาเขาฟันหน้าพี่มา
ก็นั่นไงก็บอกแล้วเตือนแล้วไม่เคยเชื่อเคยฟังบอกว่าไม่ต้องยกไปไม่ต้องยกไปกองโจรมีสมุนโจรกี่คนกี่คนก็พากันไปตายหมดน้ำน้อยในย่อมแพ้ไฟเปรียบเสมือนอนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟฉันใดก็ฉันนั้นแกไม่เคยฟังฉันแม้แต่สักครั้งเดียวไม่ได้ไม่ดีก็ยกกองโจรยกกองโจรไปคิดแต่แก้แค้นอย่างเดียวแกน่าจะใจเย็นๆบ้างไม่ใช่อะไรสมุนโจรเราเนี่ยก็มีไม่เท่าไหร่มีขยุกมือเดียวแต่แกดูที่ทำ
เอาอีกแล้ว ก็แบบว่ากูหวังว่า ก็กูคิดว่ากูจะ โอ้ ย โอ้โหมึงนี่ติดพี่สั่งแม่จริงๆเชียว
ติดยังไงอะ
พ่อเนี่ยโอ้โหนั่งเหงานั่งหงอยก็เพราะคำพูดของแม่
อ้าว
ไม่ต่างกันเลย
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
นี่กูหวังว่ากูชนะบ้างสุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้มา มีหนทางเดียวเท่านั้น จะฆ่าเทวฤทธิ์ยังไงเราก็ต้องแก้แค้นให้กับผู้เป็นพ่อในเมื่อพี่สู้เขาไม่ได้มีมึงคนเดียวเท่านั้นนะ จันแรมเอ้ยมึงไปฆ่าเทวฤทธิ์แทนพี่ที
จะบ้าหรือไง
ทำไม
แกนะผู้ชายอก3 ศอก8 ศอกยังสู้เขาไม่ได้ยังแหกมาขนาดเนี้ยและฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆจะแหกขนาดไหน
นี่กูใช้มึงไปทำ ไปไหม
ไม่ไป
ไปหรือไม่
ไม่ไป
ไม่ไปกูแทง
เอาสิ
กูแทง
แทงเลย
โอ้โหอีแรม
ทำไม
มึงไม่ได้กลัวคมมีดกูเลยเหรอ
ไม่กลัว ไม่เคยกลัวเลย
โอ้โห ไอ้แรมเอ้ยใครที่ไหนจะมาฆ่าน้องตัวเองเล่าที่พี่มาให้เองวันนี้มีเรื่องปรึกษาเพราะพี่มีแผนภายในสมอง
แผนอะไร
เองจำได้ไหม พ่อกับแม่ เขาเรียกโดยเฉพาะผู้ชายนี่ต้องพ่ายแพ้ผู้หญิงเขาเรียกว่าผูกวัวผูกควายต้องใช้เชือกหนังขน
ใช่
ถ้าจะผูกมัดใจคนต้องใช้บ่วงสวัสดมารยาหญิงร้อยเล่มเกวียนเท่า ก็มีแต่เพียงเองคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยเหลือในครั้งนี้ได้ แม่ไง ไม่ต้องกลัว แม่มีคาถาดีอยู่พ่อ ทำให้พ่อได้หลงไหลขนาดพ่อได้กำลังจะตบแม่แม่ท้องคาถาเพียงคำเดียวพ่อได้จานลูดตั้งบนจริง
จริงไหมนะ ทำไมฉันไม่ได้มั่ง
เดี๋ยวเองเอาไปใช้กับเทวฤทธิ์ได้ผลแน่นอน
จริงเปล่า
จริง
ที่สำคัญองค์เทวฤทธิ์เขามีมเหสีอยู่
เดี๋ยวพี่จะบอกคาถาให้แล้วให้เองเอาไปใช้
เอาว่ามา
พี่จำแม่นเลยตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ
เฮ้ย ไม่สั้นจังเรา
เอานะโมกูตูดแหลมตั้งง่าย
หักเขาควายดำ เอามาทำหวี ท่องเลยค่ะเหนือคาถาแล้วท่องสิ
ลิ้นกูก็แข็งซะด้วย หักเขา
ควาย
ควายดำ เอามาทำหวี
ไม้หักทิ่มผี มันมองหน้าทำไม
ไม้หักทิ่ม ผี
โอ้ยมึงให้มันชัดๆไปเลยมึงอย่าเอื้อนไม่ต้องเล่นลูกคอกูฟังแล้วกู
คอมันเสียงมันแห้งเสียงมันแห้ง
ไม้หักทิ่มผี
ไม้หักทิ่มผี
ฝาแล้วมีจุกแตก ท่องเลยอีกมาแค่นี้แหละสั้นๆ
มาหมดทั้งควายทั้งแตกทั้งผี ไม้หักทิ่มผีฝาละมีจุก จุก
นี่
จุก
มองนี่มองเลย
จุกแตก
ถ้ามึงนึกไม่ได้ มองมาที่หน้ากู
โอเค
แล้วจะรู้ พร้อม แล้วนะ และพี่จะพานวลน้อง
ลุย
ทำตามคำสนอง พี่นี้ มาจอมเจ้าการดานได้เธอมาดูดีเพราะน้องพี่มีดีใช่ดอย
เสียงเป็นเสียงตาย
หลง
ยืนใจเต้นเล่นสงครามเย็นยวนยั่ว ทำสิ่งต้องการฉันไม่เคยกลัว
หายใจไม่ทัน
ว่าจะออกหัวหรือก้อย
ไป
ต้องใช้มนต์รัก
ท่องให้แม่น
จากโจรา ล้างแค้นที่คา รอคอย
วางแผน
มึงจ้างซา
ไป
สำเร็จ
เล้งให้กูคันหนึ่งให้กูนั่งไปหน่อยกูจะเดินไม่
มาเร็ว
สองสีพี่น้องมุ่งหน้าสู่เมืองของเทวฤทธิ์ครับ
ไหววะ
เขาจะทำเช่นไรอุบาย